ใจกังวล
ถ้าเรามีพื้นที่ป่าที่ดีที่สุดคือห้วยขาแข้งแล้วเรายังไม่รักษา แม้แต่กรมป่าไม้เองก็ยังไม่สนใจรักษา ก็อย่าหวังว่าจะรักษาที่อื่นให้รอดได้ นี่คือคำพูดของสืบ นาคะเสถียรค่ะ ซึ่งบ่งบอกถึงบุคลิกภาพความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในการทำงาน และนี่ก็คงเป็นแบบอย่างของการทำงานที่ส่งต่อไปถึงคนรุ่นหลังๆด้วยค่ะ
ของกรมป่าไม้
ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงในการทำงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงถ้ารับอะไรมาแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้ด้วยนะฮะทำให้ได้ดีด้วย เขาเป็นสไตล์ของนักวิชาการและรับผิดชอบกับภารกิจตัวเองกับวิชาชีพตัวเองอะนะฮะ เรื่องสืบเขาจะเจอสภาพอย่างนี้อยู่เยอะเช่น เขาจะต้องทำงาน สรุปงานเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่ไปประชุมต่างประเทศ นะฮะ เนื่องจากเป็นนักวิชาการที่ค่อนข้างทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นจุดอ่อนของเขาค่อนข้างมากว่ามันทำให้เขาเนี่ยต้องไปคลุกคลีต้องไปใช้เวลามากกับการทำงานบางเรื่องซึ่งเราไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่ามันจะเกิดผลดีกับหน่วยราชการหรือเปล่าแต่ว่ารับงานเข้ามาทำก็ต้องทำให้เสร็จ นะฮะ ผมว่าส่วนนี้เป็นส่วนซึ่ง สืบเองเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย คงแยกลำบากเหมือนกันนะฮะถ้าทำงานไม่ได้ดี ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นความบกพร่องของตัวเอง แทนที่จะไปมองว่า มันมีเงื่อนไขปัจจัยข้างนอกนะ ที่มันทำให้เราทำอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องโทษข้างนอกอ่ะมันไม่ได้มันไม่ควรจะโทษตัวเองแต่ว่าสืบเขาจะเป็นคนรับผิดชอบสูงและจะโทษตัวเอง
นอกเหนือจากหน้าที่การงานอันหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความกดดันแล้ว สืบเจียดเวลาอันน้อยนิดให้กับการทำงานศิลปะอยู่บ้าง เช่น การถ่ายภาพ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ รวมทั้งการวาดภาพสัตว์ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานอดิเรก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยทางวิชาการอยู่ดี
เช้าวันที่1 กันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดมิตรล้วนน้ำตานองจากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้
พื้นป่าห้วยขาแข้งที่ยังคงเป็นบ้านหลังใหญ่ของสัตว์ป่านานาชนิดมาได้จนถึงวันนี้ โดยปราศจากการบุกรุก เป็นเพราะสืบได้ทุ่มเทเขียนรายงานเสนอให้ยูเนสโก พิจารณาให้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร และห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลก ก่อนที่เขาจะตัดสินใจกระทำอัตวินิบาตกรรม เพื่อส่งเสียงเรียกร้องให้คนในสังคม หันมาให้ความสนใจปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติอย่างจริงจัง หลังการเสียชีวิตของสืบ นาคะเสถียรเพียง 18 วัน ก็ได้มีการตั้งมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรขึ้น เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของเขาในการคุ้มครองปกป้องผืนป่าและดูแลผู้พิทักษ์ป่า
ดังนั้นถามว่า 17 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่สม่ำเสมอของมูลที่สืบก็คือว่าเรามีกองทุนเพื่อผู้พิทักษ์ป่า แต่ว่าไม่ได้ไปช่วยเขาโดยตรง แต่ช่วยลูกเขากับครอบครัวเขาในการถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับทางมูลนิธิก็จะต้องรับผิดชอบนะครับช่วยเหลือได้แค่ช่วยนะฮะมันน่าเสียดายตรงที่ว่าเราได้แค่ช่วยก็คือช่วยลูกผู้พิทักษ์ป่าในการเรียนจนบรรลุนิติภาวะ นะครับก็พยายามทำอยู่จนถึงวันนี้เนี่ยมีลูกผู้พิทักษ์ป่าที่ทางมูลนิธิสืบส่งสตางค์ให้ทุกเดือนแม้จะไม่มากนักก็ตามก็20 กว่าคนนะครับกลยุทธ์ในการที่คุณสืบทำในการรักษาป่าผืนใหญ่ก็คือทำให้สาธารณชนเนี่ยเห็นว่าห้วยขาแข้งซึ่งเป็นป่าผืนใหญ่มากนะฮะพื้นที่ห้วยขาแข้งนี่ประมาณก็เท่ากับกรุงเทพ นะครับ ทำยังไงให้ห้วยขาแข้งเนี่ยอยู่ได้เป็นตัวอย่างของการรักษาผืนป่าให้สาธารณชนรอบป่าเนี่ยเห็นนะครับแล้วขยายไปสู่พื้นที่ใกล้เคียงก็คือทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับก็เป็นกลายเป็นป่าที่มีขนาดประมาณ3 เท่าของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นป่าผืนใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วกลยุทธ์ก็คือทำไงจะให้เกิดระดับความสำคัญขึ้นมา การเกิดระดับความสำคัญก็คือนอกจากให้คนในท้องถิ่นรู้แล้วทำให้คนในชาติรู้แล้วนะครับก็คือทำให้โลกรู้ทำให้โลกรู้ก็คือว่าก็ต้องเขียนรายงานแล้วก็เสนอยูเนสโกให้ประกาศเป็นมรดกโลก พอเป็นมรดกโลกจากนั้นสิ่งที่คุณสืบทำก่อนตายก็คือ ขีดแผนที่ไว้อันหนึ่งว่ารอบ ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่เนี่ย รอบจากนั้นเนี่ยมีอุทยานแห่งชาติมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีป่าสงวนมี อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้รอบป่าเนี่ยเป็นเขตที่เป็น buffer zone เป็นเขตกันชนให้มาตัวมรดกโลกนะครับ คุณสืบก็ให้ชื่อว่าเป็นป่าตะวันตกเพราะว่าอยู่ที่เขตแดนระหว่างไทยกับพม่าอยู่ที่ตะวันตกสุดเราก็ยังมีพื้นที่ต่อไปพม่าถ้าเชื่อมป่าในพม่าก็จะต่อไปป่าภาคเหนือป่าภาคใต้ นะครับอันนี้ก็คือป่าผืนใหญ่ที่มันก็เป็นป่าในระดับสเกลระดับโลกแล้วล่ะนะครับมันก็จะต้องหากลยุทธ์ที่จะรักษาตัวนี้ก็คือคิดคำว่าป่าตะวันตกขึ้นมาแล้วร่วมรักษาป่าตะวันตกนะครับว่าต้องทำตรงนี้ก็คือรักษาป่าผืนใหญ่ นะครับอันนี้ที่คุณสืบก็มองไว้ในเรื่องของผืนป่าที่ต้องใหญ่พอที่จะรักษาพันธุกรรมของทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ นะครับอันนี้ก็คือตัวอุดมคติของคุณสืบ
บางคนไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักคุณสืบมาก่อนเลย แต่รู้ว่าคุณสืบอยู่ที่ไหนรู้ว่าสืบเป็นใครแล้วก็อยู่ที่ไหน ทำอะไรนะฮะผมว่าอันนี้ตรงนี้นะที่มันเป็นเครื่องหล่อหลอมเด็ก ในรุ่นหลังๆเนี่ยให้ได้เรียนรู้ว่าคนในอดีตเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะเขาเสียสละกันอย่างไร
ทุกคนทุกยุคทุกสมัยนะครับโหยหา วีรบุรุษ นะฮะโหยหาฮีโร่ แล้วผมเชื่อว่าคุณสืบ นาคะเสถียรก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจะเป็นแบบอย่างที่ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาชีวิตของเขา
ไม่อยากให้มองว่าสืบเขาเป็นผู้วิเศษคนหนึ่งแต่ว่า